ถานีดับเพลิงสองแควภารกิจไม่เปลี่ยนแปลงซอยบนแปลง19แล้วก็ ที่ดับเพลิงประชาอุทิศนะครับรถที่นะครับอันนี้เดี๋ยวนะครับอันนี้ซอย11นี่ก็จะดินเยอะนายขอให้ช่วยทางซอยยิ่งพาและซอย11สำนักช่างนะครับเราขอช่วงที่มีภารกิจลง นะครับไม่มี
ขอบคุณทุกท่านนะครับ เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับได้รับคำชื่นชมมากมาย เพราะทุกๆท่านนะครับในการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน ให้พ้นวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ อาจจะมีบ้างที่เข้าไปขังในบ้านเรือน หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่การฟื้นฟูเพื่อให้เมืองของเรากลับมาน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทางตำรวจภูธรภาค 6ที่ได้ส่งกำลังมาช่วยพวกเราด้วยนะครับผลกระทบเนี่ยให้กลับมาคงสภาพเดิมในการพร้อมให้งานให้เขาได้ดำรงชีพ โดยปกติต่อไปนะคิดว่าใครต้องทำที่ไหนบ้างนะครับ หลักๆที่อยากจะให้ ก็ พยายามแบ่งให้เส้นนั้นก็ถนนมันแคบด้วย แล้วก็มีนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสุขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบตาที่เราผ่านพ้นเรื่องเหล่านี้มาด้วย
รถคันไหนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามจุดนะครับ แล้วก็
ตามครับ
มือประชาชนด้วยนะครับที่เราหรือขยะสิ่งของภายใน
อย่าง